มีใครเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับอยู่ๆไฟหน้ารถไม่ค่อยสว่างครับ มันเป็นเพราะอะไรมาดูกันครับ เหตุการณ์นี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นได้กับคนที่เพิ่งซื้อรถยนต์ฟอร์ดไปใหม่หรือเคยซื้อไปแล้วนะครับแต่ไม่มีความคุ้นชินเกี่ยวกับระบบรถยนต์เรามาดูกันครับ อันนี้นะครับรถใหม่เลยนะครับเราจะเตรียมส่งมอบผมก็มาพบพอดีครับ เห็นตัวนี้ไหมครับลูกกลิ้งที่สไลด์อยู่บริเวณนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ที่เลข4นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องปกติรถควรจะอยู่เลื่อนไปให้สุดเลยนะครับจะอยู่ที่เลข0แบบนี้ครับและเห็นเลข1อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเลื่อนไปไหนไม่ไปแล้วนี่คือระดับไฟหน้านะครับที่อยู่ในระยะมาตรฐานที่เราจะมองสบายที่สุดการที่เรากลิ้งลงมานั้นนะครับระดับไฟหน้าจะมองลงไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนครับบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นการล้างรถนะครับหรืออาจจะมีเด็กๆไปหมุนเลื่อนตรงนี้นะครับพอเราขับเราก็เกิดความรู้สึกว่าทำไมวันนี้ไฟมันเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ค่อยสว่างอย่าลืมมาดูจุดนี้กันนะครับสำหรับวันหน้าผมจะมีอะไรดีๆมาแชร์กันอีกฝากติดตามด้วยนะครับ